ลีกฟุตบอลจีนเป็นอีกลีกที่กำลังคึกคักอย่างมากทีเดียวนะคะเนื่องจากผู้นำประเทศตั้งเป้าไว้เลยค่ะว่าในอีก สามสิบสาม ปีข้างหน้า หรือในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม จีนจะเป็นมหาอำนาจลูกหนัง ซึ่งกว่าจะถึงวันนั้นนะคะได้มีแผนในการปลุกปั้นนักฟุตบอลของจีนอย่างมากทีเดียว นอกจากนั้นยังมีการทุ่มเงินมหาศาลในการซื้อนักเตะและกุนซือเพื่อมาค้าแข้งในลีกจีนนะคะเราจะไปติดตามความจริงจังของจีนในเรื่องนี้กันค่ะ นอกจากเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกแล้วจีนกำลังปฏิวัติวงการลูกหนังอย่างเต็มที่เพื่อพาลีกจีนและทีมชาติจีนให้ก้าวไปอยู่แถวหน้าของวงการฟุตบอลโลกจากปัจจุบันที่ทีมชาติจีนติดอันดับ แปดสิบสอง ของโลกเพื่อก้าวไปสู่เป้าหมายดังกล่าวจีนได้วางแผนเปิดโรงเรียนฝึกนักฟุตบอล สองหมื่น แห่งพร้อมกับสนามฟุตบอล เจ็ดหมื่น แห่งเพื่อปลุกปั้นนักฟุตบอลหน้าใหม่มาประดับวงการขณะเดียวกันก็ยังมีกลยุทธ์สำคัญอีกอย่างคือการผลักดันให้ลีกฟุตบอลจีนน่าสนใจมากขึ้นในวงการลูกหนังโลกด้วยการซื้อตัวนักฟุตบอลระดับท็อปจากทีมดังในยุโรปและโค้ชเข้ามาอยู่ในลีกจีนช่วงที่ผ่านมาจึงได้เห็นนักฟุตบอลชื่อดังจำนวนไม่น้อยจรดปากกาเซ็นสัญญาเพื่อเข้ามาค้าแข้งในแดนมังกรซึ่งสโมสรแต่ละแห่งจากไชนีสซูเปอร์ลีกก็ได้ทุ่มทุนกันเต็มที่เสนอผลตอบแทนก้อนโตให้กับบรรดานักค้าแข้งเหล่านี้อาทิเช่นคาร์ลอส เตเบส วัย สามสิบสอง ปี นักเตะชาวอาร์เจนตินา อดีตนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ตัดสินใจบินไปร่วมทีมเซี่ยงไฮ้เซินหัวด้วยค่าตัว เจ็ดสิบเอ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ล้านบาท และมีค่าเหนื่อยอีก หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ หรือเท่ากับว่าแต่ละวินาทีเขาทำเงินได้ประมาณ หนึ่ง ปอนด์ ซึ่งทำให้เขาขึ้นแท่นเป็นนักฟุตบอลที่ได้รับค่าจ้างสูงที่สุดในโลกไปแล้วส่วนออสการ์มิดฟิลด์ชาวบราซิลวัย ยี่สิบห้า ปีจากทีมเชลซีก็ตกลงไปค้าแข้งในนามสโมสรเซี่ยงไฮ้ เอส ไอ พี จี ด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท และค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ ห้าแสน ปอนด์ตลอดระยะเวลาสัญญา สี่ ปีขณะที่ทีมกวางโจวเอเวอร์แกรนด์ก็ทุ่มเงิน สามสิบสอง ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท ดึงตัวแจ็คสันมาร์ติเนสกองหน้าจากแอตเลติโกมาดริดเข้าร่วมทีม เช่นเดียวกับทีมเจียงซูซูหนิงที่ควักกระเป๋า ยี่สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ แปดร้อยแปดสิบ ล้านบาท ซื้อตัวลามิเลสจากทีมเชลซี อีกทั้งยังทุ่มเงิน สามสิบแปด ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท คว้าตัวอเล็กซ์เตเซรานักเตะชาวบราซิลจากทีมชัคเตอร์โดเนตของยูเครนมาร่วมทีม ซึ่งจะได้รับค่าเหนื่อยอีกสัปดาห์ละ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ปอนด์ นอกเหนือจากนักเตะคนดังแล้วสโมสรฟุตบอลของจีนก็ยังทุ่มทุนจ้างโค้ช big name จากต่างประเทศมาช่วยทำทีมอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นเฟลิเป้ ซาโคลาลีกุนซือทีมชาติบราซิลที่ปัจจุบันนั่งเก้าอี้ดูแลทีมกวางโจวเอเวอร์แกรนด์รวมถึงสเวนโกรันอิริกสันอดีตผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ปัจจุบันได้เข้ามาคุมทีมเซินเจิ้น เอฟ ซี จากที่เคยเป็นกุนซือให้กับทีมดังของจีนอย่างเซี่ยงไฮ้ เอส ไอ พี จี มาแล้วซึ่งเขาบอกว่ารายได้มหาศาลจากสโมสรฟุตบอลของจีนที่เสนอให้เป็นแรงดึงดูดสำคัญที่ทำให้บรรดานักเตะระดับอินเตอร์พาเหรดกันเข้ามาค้าแข้งที่นี่